โอ้ยยังเขาหลุดใหญ่มันหลุดหน่อยมันก็ใช้ได้ดีคือกันดิ
ไถเขา
มันทำมันมันรู้จักนั่นได้ บ่ขั้นเบิ่งรถใหญ่แท้ไม่ยังไม่เข้าใจก็เนาะ
ไม่เข้าเลย
ใช้ไปได้ดีหรอกระแวงโอ้ย
คูดๆไป อืม
ดูใต้คนเข้าใจได้ รู้มันทำมา หน้าต่างหลายมีแต่หลุดมันรับต่างก็ได้อีกกันนะ รถน้อยเนี่ย
ครับ
ยอมรับเลยนี่
<laughs>
ใจมัน แล้วมันทำเป็นเนาะเดี๋ยวมันก็แต่งได้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ พามาชมอีกสักคลิป ยังอยู่กับรถไถคูโบต้า ยี่สิบสอง แรงครับ เล็กพริกขี้หนูครับ วันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ อำเภอโนนสูงครับ ก็มีหลายหลายท่านนะครับ ถามมานะครับว่า ทำใบดันที่ไหนนะครับ ก็ คันนี้อยู่ที่ อำเภอโนนสูงนะ อยู่ที่โคราชครับ ใครสนใจก็ต้อง มามาทำที่นี่นะ ใบดันหรือว่าหางนะ เดี๋ยวผมจะให้ทิ้งเบอร์โทรไปให้แล้วกัน อันนี้ เป็นรถเล็กครับ หลายคนนะครับ ถามมาว่าราคาหางตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ ประมาณ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณหมื่นเก้า ไม่แน่ใจนะครับ ผานสี่ตัวเนี้ย โอ้ ใส่รถยี่สิบสองแรงนะ เข้าดีมาก ตอนนั้นมันอยู่ประมาณหมื่นแปดนะครับ หมื่นแปดหมื่นเก้าเนี่ยครับ หางตัวนี้เลย ต่อขึ้นใหม่เลย ให้ทางอู่เขารับทำนะครับ เขาต่อให้ ครับ เข้า ลึกพอๆกับรถไถใหญ่เลยครับ นี่ หางตัวนี้นะครับ หลายคนถามมาราคาเท่าไหร่ทำที่ไหนนะครับ ก็ ถ้าจะทำก็ต้องมาที่โคราชนะครับ หรือว่าแถวแถวบ้านท่านผู้ชมมีก็ ลองหาที่ดูนะครับ แต่ว่าหางตัวนี้มันได้สเปคมันนะครับ เขาทำ มันได้สเปคเลยครับ เข้าดีมาก นี่ครับ ล่อง ส่วนใบดันนะ ประมาณ สองหมื่นสองพัน ครับ ก็ต่อขึ้นมาใหม่เลยครับ ตัวนี้หน้า หน้ายาวประมาณเมตรสามสิบครับ ใบดันเมตรสามสิบ แต่ว่าส่วนกระบอกยกนี่เขาให้ตัวใหญ่มาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าดีไหมตัวใหญ่ เห็นหลายคนถามราคามาเนาะ แล้วก็ถามทำที่ไหน คลิปนี้ก็มา มาถ่ายให้ดูเลยครับ แล้วก็ มาบอกว่า ทำที่ไหนเนาะ คันนี้ก็อยู่ที่โคราชนะ ใบดันราคา สองหมื่นสองพัน นี่ก็ไม่แพงครับ ได้ของใหม่หมด กระบอกยกใหม่ control ใหม่นะ เขาก็ทำสวยอยู่นะ ได้ ได้ของตามรูปเลยเนี่ย ก็คันนี้ก็หมดไปเยอะอยู่นะ เราซื้อรถ ตัวเปล่ามาแล้วก็ มาเสริมอุปกรณ์เอง เอาไว้ใช้เองครับ วันหนึ่งเล่นเล่นไป สิบสามสิบสี่ ไร่นะ วันหนึ่งเนี่ย ถ้ารถใหญ่เขาก็ ยี่สิบ ไร่เนาะ เรารถเล็ก วันหนึ่งได้ ได้ สิบสามสิบสี่ ไร่นี่ก็โอเคแล้วครับ รถ รถขนาดนี้ ยี่สิบสอง แรง เป็นเพลาเดียวนะ สามสูบ คันนี้อันไหนทำเองได้เขาก็ทำนะ หลังคาก็ ทำเองครับ ประหยัดงบ งานสร้างครับ หลังคา เรามีเหล็กเก่าอะไรก็มาเสริมทำเอาเอง อันนี้ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ ปรับตั้งหางอยู่ เช้าเช้าครับ เข้าลึก ถ้าไม่มีหญ้านี่เข้าลึกมาก รอยนี่ครับ โอ้ปัญหา ปัญหาของชาวนาเลยครับนี่ รอยอะไรครับท่านผู้ชม รถเกี่ยวข้าวเลี้ยว นี่เอาใบดันมาดันไว้นะนี่ นี่ครับ เอาใบดันมาดันไว้ จริงๆอะสูงกว่านี้อีก นี่ครับ ดู รอยเลี้ยวรถ เราติดใบดันนี่เอาไว้มา งานนี้โดยเฉพาะครับ อันนี้รอยมาดันไว้เนี่ย รอยดันไว้
ร้อยหลังไหล
เออ
เข้าไป
โอ้
ร้อยหลุดเกี่ยวหมุน
อืม นี่ครับ โอ้ยรอยรถ รอยรถเกี่ยวข้าว โอ้ ไป อ่ะ พาท่านผู้ชมมาชมครับการทำงานว่า ราคา หางสี่ ราคานี้ คุ้มไหมนี่ ราคานี้คุ้มครับนี่ ใช้ไปสามสี่ปีแล้วนี่หางเนี่ย ใบยี่สิบ เอาไป โอ้ เอา เจอฟางนั่นหนา โอ้เข้าดีครับนี่ โอ้ เอา ดินมันแข็งครับท่านผู้ชม โอ้ดินแข็งๆยังเข้าขนาดนี้เลย โอ้ ถ้าฝนตกมาสักสอง สองวันนี่โอ้ เข้าลึกแน่เลย โอ้ไม่ธรรมดาครับเล็กพริกขี้หนูจริงๆ อาจจะมีเป๋บ้างครับ นิดหน่อยรถเล็กรถเบา โอ้ ดูเป็นแนวทางครับ ถ้าหาง คุณไม่ได้สเปคมันก็ไม่เข้านะ คันนี้เป็นดุมใหญ่นะ ราคานี้ไม่ใช่ว่า ได้ของ ไม่ดีนะครับ คันนี้เป็นดุมใหญ่ ก็ใช้มา สามสี่ ปีเลยครับนี่ ใช้จนใบหน้าสึกสับไปไว้ด้านหลังแล้วครับนี่ ใบยี่สิบนิ้ว ไอ้ อ่ะแดดเริ่มออกแล้วมาแต่เช้า พามาชมการทำงานของรถ ถ้า ถ้าใครอยู่โคราชก็อยากทำก็ ทำได้ครับอยู่ที่ขามสแกแสง ส่วนคนที่ อยู่ต่างจังหวัดต้องขออภัยนะครับเพราะว่า มันอยู่ไกลเนาะต้องโทรสอบถามเอานะครับว่า ว่าเขาสามารถ ส่งได้ไหม ไม่ต้องเอารถมามาจอดที่ร้านทำได้ไหม แต่ว่า คันนี้เอารถไปจอดที่ร้านนะครับให้เขาทำให้ใบดัน บางทีเขาไม่มีแบบเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเขามีมีแบบแล้วก็สามารถ ขึ้นโครงสร้างได้เลย บางทีรูน็อตรูอะไรมันอาจจะไม่ตรงเนาะถ้าไม่เอารถไป ที่อู่เขา นี่ใบดันครับ โอ้ฟางเยอะ ไม่ได้เผาครับไว้เป็นปุ๋ย เดี๋ยวก็มาไถอีกรอบนึงครับ รอบสองก็เอาผานห้ามาครับ มาพรวน รอบแรกก็เล่นผานกระทู้นี่แหละเข้าดี เอ้เป็นไงครับเล็กพริกขี้หนูครับ นี่ เจอของดีเข้าให้แล้วครับ ปีนี้แถว โซน โนนสูงก็ คิดไร่ละสองร้อยห้าสิบนะครับ บางพื้นที่ก็สองร้อยสามสิบครับ ค่า ค่าตัวต่อไร่อะ โอ้โห ใส่เวทถ่วงล้อเลย โอ้ โอ้ เข้านะครับนี่ อ่า คันนี้ดีหน่อยนะ ไปซื้อต่อเข้ามามันได้เครื่องยนต์มันดี ไม่มีปัญหาครับ เราก็มาเช็คระบบนิดหน่อย แต่ว่า เราจะมาหมดกับ ผานกระทู้นี่แหละ เราต้องไปต่อใหม่ ผาน ผานกระทู้กับใบดันก็ตีไปเลยครับ ห้าหมื่น ตัวรถก็ห้าหมื่นนิดๆ หกหมื่น แล้วแต่สภาพรถเนาะ แล้วก็ยางหน้าเราก็มา ใส่ใหม่ เวทถ่วงล้อ เราก็มาซื้อใส่นะครับ ก็ หมด หมดเยอะครับ หมดเป็นแสนน่ะ แต่ถ้าบางคนบอกว่าหมดเป็นแสน ทำไมไม่เล่น สามสิบสี่ แรง ถ้า สามสิบสี่ แรงก็เพิ่มเงินไปอีก แสนห้า แสนหก แสนแปด มือสองนะครับ ถ้าเราเล่นอย่างนี้มันก็ แบบนี้ก็จบแล้วครับ ถ้าไปเล่น ขยับขึ้นไปอีกราคาแสนกว่าก็มัน บางทีมันก็ได้รถไม่ดีมาก็ซ่อมหมดเยอะอีกครับ คันนี้ไม่มีไอเลยนะ แน่นครับ ถือว่า ใช้มาใช้คุ้มอะครับ ใช้มาหลายปีแล้วครับนี่ เห็นแบบนี้มีแต่คนมาหานะครับ งานเยอะครับ นี่เดินมาดูแล้วครับ นี่มาดูสองคนแล้วครับนี่ มีแต่คนแปลกใจครับ ทำไมไถเข้า เห็นรถเล็กๆนะ คิดว่าไถไม่เข้าครับ เดี๋ยวจะสอบถามอาให้นะว่าซื้อมาเท่าไหร่ โอ้ ใครมาขุดรูปูเนี่ย โอ้อย่างลึกครับ
แต่พอใช้ได้กันนี่ก็ดีเลยอ่ะ
นี่ไง เดี๋ยวเขามาคุยกัน ไถยัง
ยังท่านไทย
เออเอาคันนี้ไถเลยเถอะ
ไถไม่เขาหรอก
อืม
ไถมันนี่มันดึกเขาก็ไถพอไถได้
ครับ
นั่นติดกันนี่แหละ
อืม ไถหวานเลยเนี่ย
ก็อยู่อยู่ มันบ่มียาดอกบางทีอาจจะ นี่มาแหล่งงานนี่มันยังยาอยู่ของตาไม่มียาดอก
ครับ
ฝากเลาะไปเลาะบ้านเขาไปเนี่ย โอ้ยยังเขาหลุดใหญ่มันหลุดหน่อยมันก็ใช้ได้ดีคือกันดิ
ไถเขา
มันทำมันมันรู้ตักนั่นได้ บ่ขั้นเบิ่งรถใหญ่แท้ไม่ยังไม่เข้าใจก็เนาะ
ไม่เข้าเลย ขูดขูดไป
ใช้ไปได้ดีหรอกระแวงโอ้ย
อืม
ดูใต้คนเข้าใจได้ ดูมันทำมา หน้าต่างหลายมีแต่หลุดมันรับต่างก็ได้อีกนะ รถน้อยเนี่ย
ครับ
เนี่ยยอมรับเลยนี่
เออ
ใจมัน แล้วมันทำเป็นเนาะเดี๋ยวมันก็แต่งได้มัน
ตาทำกี่ไร่
โอ้ยนาก็ สิบสาม นาห้าสิบกว่าไรเองแหละ
อืม อยู่ตรงนี้หมดเลยเนี่ย
ห้าสิบหมอหกสิบ มัน สามบอลสี่บอล
ครับ
ปีนี้ให้ก็ทำสามสิบห้าไรตามไม่ไหวแล้วทำสักยี่สิบไรนั่นแหละ
เออ อืม
มันเถาย้ายก็เต็มที่ ทำไมก็ทำไม่ได้ต่างจากเขาเนาะ
ครับ
เครื่องวันเขาเครื่องที่ยากอะไรนี่ขบเมื่อไหร่มันเอาไม่ไหวแรง
อืม
แรงมันเอาไม่ไหวเลย เลยถอยเอาให้เขาทำไร ไรละก็ตอบ
โอ้ เอาไร่ละกระสอบ
สามสิบห้าไรให้เขาทำแต่ของฉันจะกี่สิบไร
ยี่สิบไร่ก็เอาแล้ว
ลูกเต่าไม่ให้ทำแต่แม่โอ้เคยคนเคยทำเนาะ เห็นมันอยู่ไกลบ้านได้แล้วก็เลาะลักซอซับ
ครับ
เออเลาะน้องบัวลักซอซับใหญ่น่ะเออ นั่นนี่อยู่ สิบสามใบบ่น่ะ ใช้ปีเดียวก็กินถุงมันเลย <laughs> ถุง มันหลับจางได้ด้านเนาะ
ครับ ใช้จนคุ้มแล้วคันนี้
คุมแล้วคุมจะเลยคุมแล้ว นั่นน่ะคุยกันเลยแล้ว
ตัวเปล่า
มันไม่แรงด้านแล้วถึงอ่ะ
ทิ้งช่วงเนาะ
อืมนี่แหละ ทีจะถึงกันโต๊ะใกล้วัน
ครับ
ที่เดี๋ยวได้เลย มันไม่ตกจริงๆ
นี่คุณตาบอกรถใหญ่ยังอายเลยครับนี่
โอ้ยมันบ่ตกพอที่พอที่เขาได้เลย อ๋อมันสนุกสนานเลยนะ เออมันมันมัน เขาเรื่องนี้ เขาเป็นเรื่อง เออ
มันได้เป็นดุมใหญ่นะครับ
เขาว่าเขาได้จะรู้ที่เขาจะ เป็นกันเขาได้เขาเขาเลย
จะให้ดูงาน
ที่เราอยากเยอะ
ใหญ่มาก
อ่า
ใหญ่กว่านิ้วผมอีก ใหญ่มาก
อืม
คุณตาแกเห็นทุกปีครับ แกยังบอกว่าไถดีเลย คันนี้ใส่ยางดอกแบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นเพลาเดียว คอม้าตัวนี้จะหักบ่อยมาก ข้างล่างนะ มันรับน้ำหนัก เยอะหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หรือว่ามันเจอดินอย่างนี้ด้วยเนี่ย ดินมันไม่เสมอกัน อ่า เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไป เบอร์โทรตามนี้นะท่านผู้ชม นี่ก็เจมส์สายชิวครับ งานไถเข้า เข้าลึกอยู่ครับ นี่ ก็จะมีพวก คอม้าหักบ่อยแล้วก็ ซีลล้อหลังซึม เพราะว่ารถใช้งานครับคันนี้โอ ใช้จริงๆรับจ้างด้วย งานเยอะครับ เพราะว่ารถคันนี้ทำงานเทียบเท่ากับรถใหญ่ครับ แล้วก็อยู่ที่ฝีมือการขับของคนด้วยครับมัน เขาก็คนที่เขาจะมาจ้างเราเขาก็ดูด้วยนะ มีเวทถ่วงล้อครับ คันนี้กลับล้อกลับล้อแล้วนะ กลับล้อกระทะตัวนี้เข้าใน อันนี้ทำเองนะเนี่ย หลังคานี่ทำเอง เย็ด ระบบ control เขาจะอยู่นี่แหละ ตัวนี้เลยเนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้นะ ก็ใส่ ใส่ใบดันแล้วมันจะเปิดไปหน้าไม่ได้นะฝากระโปรงมันจะเปิดขึ้น เปิดขึ้นนะครับทีนี้เราต้องมาแปลง ใส่ ใส่นี่บานพับตรงนี้ เพื่อเปิดหน้าเปิดหน้าขึ้นนะ เปิดหน้าขึ้น แต่ก่อนมันเปิดทางนี้ขึ้น เราก็ต้องมาแปลงครับเพราะว่ามันติดติดใบดัน ติดตัวนี้ เวลาเราจะเป่ากองนะครับ เราก็มาแปลงเองได้ตัวนี้ ท่อตัวนี้ก็ทำเองครับนี่ประหยัดงบ ปลายท่อตัวนี้ต้องสูงหน่อยนะ คนนั่งขับ ต้องสูงกว่านิดนึง ถ้าอย่างนั้นควรเข้าตาครับ เอาใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube เจมส์สายชิว Channel นะครับ กดติดตามด้านล่างคลิปนะครับ ก็ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ